สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีประยักษ์ที่ได้นะครับอยู่ช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนั่นนี่ บารมีปู่ตาวังทะลุปกป้องคุ้มครอง เอฟ ซี ทุกท่านปกป้องช้างทุกเชือกนะครับนี่ วันนี้สิบสามมีนาวันช้างไทยนะครับนี่ โอ้ก็โทรมาตามนะครับนี่ ว่ามีคนมารักปลา เห็นว่าเราได้ปลาเยอะดูมาครับทั้งหกโลน มาเยอะครับมาเยอะ เห็นเราได้ปลาเยอะ โอ้นะหกโล จากบ้านคิดตุนเยาวึกนะครับสตึก นั่นเอาหกโลมาเลยครับนี่ เห็นคลิปว่าได้ปลาเยอะมามาเยอะเลย โอ้ไอ้นี่ จะต้องไปเจรจากันครับนี่ ต้องไปเชิญ เชิญไปกิน เชิญไปกินน้ำเย็นๆบ้านในบ้านนั่นนี่ อุ่นสามสี่คน ไม่ทำการทำงานครับนี่ ไปดูไปดู ฮะ อืม ไปดูว่าเขาจะว่ายังไงกันเท่านี้
ว่าเดี๋ยวลงไปแจ้งเลยครับ ว่าเดี๋ยวหกโลใส่แตงโมเลยครับ ไม่ว่าเดี๋ยวหกโลใส่แตงโมเลยครับ นั่นแหละยานว่าเจ้าก็เอาแตงโมไปยับไป
มัน
เจ้าเอา
วันดียัง เอามารักป้าจะได้ดิป้าใส่ให้อาหารสมือไหม <laughs> ได้ได้ไรยัง ฮะ
พ่อต้มเลยนะบริวารเจ้าเลย
ต้องพี่บาย ครับดีครับ
โอ้ยเจ้าเลย อ่า บอกแกเรื่องมานี่
นี่ห้องนี้นี่ลองมันมันอยู่น้ำลุกนี่
มาพรุ่งนี้มันก็ตามตามหมด
ไหน
ได้ปลาข้าวแล้ว นี่ เขาเหี่ยวใส่ต้มน้ำเข้ามาหันตอนอาบตัว
ยังไม่เยอะนี่
ลานเตรียมน้ำ เขาจะเอาไปอีกวันหนึ่งคือ ไม่ได้กินเขาเลย
ได้ครับนี่พอได้
อีหลีได้มันป้าได้มันจะอยู่ตรงนี้ตรง
นะครับร้อนๆชาวบ้านมาหาปลากันครับนี่มาหาปลา หาปลาหาปลา
ที่เป็นเนื้อนี่
มันจะอย่าดึงเร็วดึงเร็วป้าบอกบอกเข้าเลย เออมันต้องค่อยๆ ป้ามันต้องให้มันเข้าเผานะ อย่างสั้นมันเข้าเผาเลย ป้ามึงนี่นี่
จะมาเต็มมาเนี่ยเยอะ
อันเนี้ยไม่
สหายติดหมวกมึง
อนาคตเฮาสิได้จกใต้ดินสำนั่นบ่
ตี เอาหมวกไว้เลย
สิได้กินปลาน้ำเขาในบ่อนาคตเฮานี่ สิได้ขุดใต้ดินนี่บ่
เนี่ย
พลาด
ตรงนั้นติดตรงนั้นเลย
พลาดแหหนึ่งแล้วต้องมีแหสองแล้ว แหสองต้องได้การด้วย เสียชื่อหมดเลย
ถ้าสองหาเนี่ยนะ เอามาอยู่น้องน้องปุ่นน้อง กุฏิเท่าเด้อมันดันไล่จนกี่ขาดปดมา ต้องหาไหม
ไม่ตัววินนี่ ไม่ตัววิน
นั่นแหละป้าอยู่นั่นน่ะ
นั่นแหละปลานั่นแหละ
ไล่ไล่ยก
เมื่อกี้มันโดนไหมล่ะ
รูปโยนได้ป่ะ
ไล่มา
ไอ้วิน ไม่ไม่เป็นเรื่องบ่
ครับ
งอหมอได้บ่
เศษใหม่
มงมดกไล่ไล่ไล่ออกมายกยกออกจากไม่
มันโดนแค่ครึ่งเดียว มันโดนครึ่งเดียว
เอา โดนครึ่งเดียว
ครับ ออกเอาออกมาแล้ว
จบเลย เอาออกเลยไปดิ
นั่นแหละป้ามันอยู่นั่นเลย มันต้องไล่ออกมา
โอ้โหติดไม่นี่ได้ปลาอยู่
เฮ้ยนี่เสียดายเลยเนาะ
ตะครบชื่อ
ไปไปมามันอยู่นี่ไล่ไปไล่มาไปใส่ตรงป่ายนี่อะไรเล่นอยู่ปุ่น
เดี๋ยวเราต้องโกยไปทำไมตรงไหนอยู่ตรงนี้
มันต้องรู้ตำแหน่งมัน มันพึ่งไม่อยู่นี่เลยนี่
ไม่อยู่ตรงนี้เลย วันครูสาสอน
อืม
อู้บดินจะไปชื่อเลยเนาะ หอบชื่อเรื่องเลย
เนาะ
ตัวใดอยู่ป่าพี่
ฮะ
ตัวใดอยู่ป่า
เท่ากับอีวาด กูทำเป็นตีนบ้านบิ่งมาแล้ว อยู่พุ่น
ของเก้าคน
โอ้ยเลื่อนไปพุ่นอีกแล้ว
ดีก็
เออ เลื่อนเมื่อวานไปมองไหม อยู่มุ่นติดมุ่นเลย เห็นสิเอาเราไปใส่นั่น ป้า
ติดเฉียงโมง
คอนเอานี่
ดูเลย
ถ้าบ่ต้องไม่ได้ออกหมดป้าป้ามันหู้แล้วนี่ต้องต้องต้อมต้องไล่
ติดเฉียงโมง
มันถึกอยู่แต่มันถ้ามันดึงเร็วบ่บ่ได้ดอก ถ้าว่าดึงขึ้นเรียบร้อยมันบ่เข้าบ่เข้าเผาไหม ป้าบ่เข้าเข้าเผา
ปลามันออกมึงไม่ดี
อืม
มันโดนครึ่งเดียวหนู
เออมันดูครึ่ง
มันเปิดเหมันเปิดอยู่
ไม่ ไม่น้ำไม่พี่
ธรรมดาเสียไหม
เต็มเลย ฮะ
ฮะ กินแล้ว
ลูกสาวคนใหญ่นี่คนนี้
ก่อสร้างมาแล้ว ฮะ
ลูกสาวคนใหญ่ดิคนน้อย
หน่อยอู้
คนที่สอง
การปล่อยปลาให้กระโดดได้ไงวะการ ปลากระโดดตรงนั้น
อย่าอย่าไปทำมันไว้นั่นแหละ
มันไปนี่แล้วมันไปใส่ดอกมันอยู่พุ่นมันน้ำมันตื้นนะพุ่น ปลามันอยู่ช่วงนี้นี่ไปไปมาอยู่นี่นี่
ยินวันไปมามามันนี่
เออ เอาต้องมุดดีๆถ้าไม่ได้ปลาแล้ว เขาถ้าพุ่นน้ำมันลึกดอกมันลึกถ้าพุ่นมันเขาใส่ยำมอง
วินมันเอาไม้มาเต็มเลยดิ
หักหักออกเลย
เอาไปนั่นแหละ มันต้องมีรุ่นเหมือนกันเอ้า
อืม มีบ่
นี่มันโตมา
อืมดูอ่ะ
เมื่อกี้มันโดนครึ่งเดียว
เอา เอาเสีย
ลากขึ้น มีบ่
อู้เสียนู่นนู่นเสีย
ลากขึ้นเลย มีอยู่นั่นมันบ่ถึกถ้ามันถึกอีหลีนะ
ทำมันถึกไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้มันโดนครึ่งเดียว
เออถ้ามันถึกอีหลีนะเต็มอะไรอย่างนี้
มีเป้าหมายนี่
เมื่อกี้มันโดนแค่ครึ่งเดียว
โอ้โห
มันออกมันออก
มันเลยเปิดน่ะไอ้ฝั่งหนึ่งมันเปิดอยู่
เนาะก็นี่เลยมันปืนนี่
อืม
โอ้โห
อีกครึ่งนึง
ฝั่งหนึ่งอ่าอยู่
มันถึกหลายอยู่นี่
อือหือ
ถ้าบ่บ่
นี่มันถ้าถ้าหวานมันติดเท่านี้ได้
เออ
ตรงกลางเลย
ต้องกะได้ดีมันนี่มันมาประจำไล่ๆไปไล่มา
มันหมานจ้าพี่น้อง
ชิบหายแล้ว
อุ้ย
นั่น ตึกกะได้ดีนี่มันไล่ไปไล่มาแล้วจังเอาทีเดียว
เองได้ทั้งตัวเองมาปลดเขาเลยวะ
ไล่มาก่อนไล่มาจังเอาดีๆนี่มือกลางดีๆเลยนี่เฮก็ดีอยู่นะ
แฮดีอยู่ ตัวนั้นตัวนั้นก็แฮดีแต่คนบ้านบ่ดี
อืม ยามคือท่านมาหาวานผมว่างเท่านี้ว่างก่อนมาวานเบิ่งเล่นๆ เอาขึ้นไปมาก่อนเองสร้างอยู่นี่ตะกี้ผูกไว้นี่เลยนี่ เออ
อันนี้ได้อะไรนี่
ลูกสาวเสียธง
พอดีก่อน
แม่ไปไหนแม่ไปไหน
อืม ไม่ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
<laughs> ทำไง
ผมมีแนวเลยเนาะ
มันตึกมันตึกหลายเลยมันหนึ่ง
เน้น
ถ้ามันตึกแม่มันอยู่เต็มเลยนี่
ถ้ามันอยู่ถ้ามันครบเต็มเต็มของมันได้อยู่
เออ เขาเต็มสิคักเลย
โดนครึ่งเดียว
แล้วก็ไล่ตอนเราตอนออกจากไม้นี่ ไล่ไล่ไล่เฮนั่นออกจากไม้ เต็มเลยอันเนี้ย
มันต้องหวานไปอีกวะเดี๋ยว
นู่นไปปุ่น แล้วไปวานทางปุ่นไล่
มันต้องเน้นกลางๆอะเสีย
เล่นกลางเลย
ถอดเลย เอามึงเอาสายไปเอา
วานกลางๆเลยวานลึก
มาเลยทิ้งกลางเลยพี่ ไปเตะไหน
ไปจกดินนี่มันนี่
บอครับ
ไม่มีงานเฮ็ด
นี่
ไม่เวียกเลย
ท่อรุด เขารุดนะ
ผู้อะ
โอ้โห
นี่เสือกนะ
รุดมันขาด
รุด
ผูกยังไงลูกพี่
อันนี้เห็นปลาขึ้นมาเห็นบ่ มันเข้ามา ปลาเขาไล่อยู่พุ่นมานี่
เป็นน้
บ่ปลา
ำมาใส่สุก
ปลา
แม่นอยู่
ลม
ร้อนหมดแล้ว
ไปหาเบิ่งซ่าไปหาใส่รอบเล่นน้องน้องว่านพ่อน้องหนึง แต่น้องมีเจ้าของยังบ่มีน้องใส่ไว้สน เออ